ขวามือที่หน้ารถไอ้
พ่อ
ไอ้อ๋องนี่นะ
หัวหน้าแจก
ทั้งปีทั้งปี
แจกเงินนะคะ
หมอลำทั้งปี หมอลำแล้วก็นักดนตรี แล้วทีละประเทศเอสิบปี อ้าว เอาเอาจุดแล้วแม่
เอาเดี๋ยวทางไหน
ตั้งปีบริษัทยับเราเนี่ย
ซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่า
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อ่า
พี่ฟิล์ม
ปอนปอน
ไปเลย
ท็อปท็อปเบิ้งซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่า
อ้าวก่อนที่จะรับตังค์เราเครียด เราเครียดเราซีเรียสมากับน้ำมันนี่น้ำน้ำมันนี่น้ำมันนี่ มันนี่
ซุปเปอร์ไซย่า
เอาเอาเด้อ
โอ้ยเนาะ
มานี่ ก่อนที่รับเงินนี่ สิ่งที่มันสำคัญคือ ขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณแบบไหน ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จากไปบัตรรีเด้อพร้อมกันเด้ออ้าวหนึ่งสองสาม
ได้ขอบคุณกับเขาไหมเนี่ย
ได้
ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณไหม
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไม่ไป ขอบคุณค่ะเป็นแต่ละคนเลยครับขอบคุณ พี่แจ๊คขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะ หัวหน้าพ่อเอ๊ะพ่อปิยาก็กำลังแจกตังค์นะคะได้คนละสามร้อยค่ะพี่น้องโอ้ย เงินขวัญถุงเงินขวัญถุงแล้ว
ห้ามรับช้ำเด้อห้ามรับช้ำห้ามรับช้ำเด้อ
ค่ะ
บอบอทำเป็นหนีเพราะไร
โชคดีปีใหม่สงกรานต์
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ใช้นี่ด้วยค่ะใช้นี่ด้วย
ลูกเราเขาเหรอ
ใช้นี่นะจ้า ก็ด่าจ้ะใช้นี่นะจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้นี่ด้วยลูกใช้นี่ด้วยแม่ใช้นี่โอ้ยนี่ ใช้นี่นะจ้าใช้นี่นะจ้า
ขอบคุณค่ะแม่ใหม่พัชรี Story ไม่เห็นนะคะ นางเอกนาราเนตโอ้เอาเจสอยเจไหมเจนาฬิกา ขอบคุณค่ะ อันนี้คือดีดก็มูลเนี่ย
กินยังมามาดีดเท่
น่าจะมาดีดค่ะดีดเนี่ย ไปแล้วพระเอกโบวัชระนะคะ พระเอก พี่ท็อปนรากร คือว่าขอบคุณแบบไม่พัชรี พี่แพนพระเอกแพท และพาลูกว้าวโอ้ พระเอกเจนรัศมี แม่นะคะว้าว
พ่อหมดแล้ว
ไปรับกับพ่อเลยค่ะ
อะไรก็ โอ้เดี๋ยวมือหนึ่งพี่น้อง
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้ว อ่าเหงื่อแตกแล้ว เหงื่อแตกก็มูแล้วมึง
ยาดมไม่พอนะลูก
อย่าดมไม่พอ
ขอบคุณค่ะ
เหงื่อแตกคัก
เหงื่อแตกแล้ว
เอาไปท่านี่
โจ
อย่าดมมาอย่าดม
ฝากพิธีกรคนเดียวเป็นพิธีกรห้าเครื่องเลยครับสัมภาษณ์เลยครับ
เอามาพี่น้องไปดูเท่าไหร่
เข้ม เข้ม
โอ้ เอเซนะคะ ว้าวไปแล้ว มันยังละนี่ โอ้ยพี่น้อง ไปแล้วค่ะโอ้น้องบี น้องบีได้ยัง บีได้ยัง ได้ยัง ยัง ไปกันค่ะ ไปไหนไม่ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่เราจะเดินทางต่อนะคะไปงาน มันนี่งานอยู่อันจังหวัด ร้อยเอ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องอยู่อัน จตุนะคะอยู่จตุ รับ เบี้ยเงินขวัญถุงแล้ว น้องต้าวหยอง อะไรเนี่ยแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ มาแล้ว
แต่มาได้